พาร์ทฟรีให้ของน้อยจังเลย จะเติมเองก็แพง ร้าน EEEE Store บริการจำหน่ายพาร์ทแบบ gift rate พิเศษ อันนี้หรือว่าอันนี้หรือว่าอันนี้ จะเพชร จะลูกเต๋า จะ trade จะโซ่ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับแมพ Anime Defenders โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนหานะครับตัวตั๋วใหม่นะครับที่จะเอาไปสุ่มตู้ limited ของเรา ก็จะเป็นตั๋วอันนี้เลย ซึ่งตั๋วนี้เนี่ยมันไม่สามารถ trade ได้นะครับ เพราะงั้นเราต้องฟาร์มหาด้วยตัวเองเลย มันจะมีหลายจุดเลยครับที่สามารถฟาร์มและ drop ตั๋วตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำทีละจุดเลยนะครับ โดยจุดแรกนะครับที่ผมจะพาไปดูจะเป็นจุดที่ฟาร์มออกตั๋วได้ค่อนข้างเยอะที่สุดครับแล้วก็สามารถ AFK ได้เร็วที่สุดนะครับก็คือโหมด Story ครับโหมด Story เนี่ยนะมันจะให้ทุกด่านเลยครับตั้งแต่ด่านหนึ่งเนี่ยก็ให้ตั๋วเหมือนกันให้ทุกด่านเลย มันจะไม่เพิ่มทุก chapter นะครับแต่ว่าจะเพิ่มเป็นแบบด่านหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มไปโดยที่ max สุดอยู่ที่ สิบสอง นะครับเนี่ยครับด่าน Swordman Dojo ให้ สิบสอง แล้ว ผมทำคลิปไปแล้วครับเป็นวิธีการ AFK นะครับด้วย Tiny Task นะครับก็อยู่ตัวไอขอบนครับสัปดาห์นี้แต่งงมากเลยเนี่ยด่านต่อมาเนี่ยมันได้ สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าด่านสุดท้ายได้ สิบสอง ก็มี สอง ด่านนะครับที่ได้ สอง คือ Swordman กับ Crystal Cave นะครับก็จะเป็น สอง ด่านนี้ก็เลือกเอาครับว่าจะลงด่านไหน ผมแนะนำว่าลง Swordman นะมันทำเวลาได้เร็วสุด ก็มีคลิปมาโครอยู่นะครับสามารถกดดูได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือใน Infinite ก็มีให้เหมือนกัน แต่ว่า Infinite เนี่ยมันจะค่อนข้างกินเวลาหน่อยนะครับ แล้วก็สำหรับการฟาร์ม Infinite เนี่ยมันได้อย่างอื่นด้วยนอกจากตั๋ว ticket ครับมันได้ตัวอ่ะอย่างเช่นอันเนี้ยก็ได้ trade crystal ได้ไอเทม EXP อ่ะได้ตัวของ Portal นะครับถือว่ามันฟาร์มได้หลายอย่างก็แล้วแต่เลือกครับว่าจะลงอันนี้หรือว่าจะลงเป็น story ส่วนตัวผมจะลงเป็น story ครับเพราะเปิดทิ้งไว้ได้ไปครับแล้วในส่วนต่อไปก็น่าจะเป็นจุดที่ได้จาก challenge นะครับจุดที่ได้จาก challenge เนี่ยก็คือทุก challenge นะครับจะมีการให้ ticket ครับไม่ว่าจะเป็น challenge อะไรอันนี้ challenge ดาวเนี่ยก็ให้ สิบสอง อันนะครับอันนี้เป็น challenge portal ให้ สิบสอง อัน อันนี้ challenge ดาวให้ สิบสอง อัน พวก challenge โซ่ลูกเต๋าอะไรก็จะมี ticket เนี่ยเข้ามาอยู่นะครับ คือเหมือนเขาพยายามจะทำให้ตัวของ ticket เนี่ยครับเข้าไปอยู่ในหลากหลายโหมดครับเพื่อแบบว่าให้ผู้เล่นเนี่ยไม่ต้องแบบจมปักอยู่กับโหมดโหมดเดียวครับ เช่นต่อมาเนี่ย Hall Mirror เนี่ยก็มีให้ ticket เหมือนกันครับ จะให้ทุกโหมดเลยครับ ตั้งแต่ easy ยัน nightmare เลย easy เนี่ยให้เท่านี้ครับ อันนี้ normal hard nightmare nightmare เนี่ยให้เยอะครับ ให้ ห้าสิบ เลยต่อ ยี่สิบ นาที ก็แล้วแต่ครับ ถ้าเกิดเราฟาร์ม Hall Mirror อย่างเงี้ยเราก็ได้ตัว ticket มาสุ่มได้เหมือนกัน ถือว่าโอเคเลยอ่าวิธีวิธีหนึ่งวิธีสุดท้ายนะครับ จะไม่ใช่การฟาร์มนะจะเป็นการเอาเพชรมาแลกนี่เราสามารถเอาเพชรมาแลกได้ครับจำกัดอยู่ที่ ห้าร้อย ตั๋วต่อวันนะครับ ใช้เพชรทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย เม็ดสำหรับ ห้าร้อย ตั๋วก็แลกได้ทุกวันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวของ ticket เนี่ยไม่สามารถ trade ได้ครับคือใน trade เนี่ยมันจะไม่มีการขาย ticket เลยครับเพราะว่าตัวไอเทมของ ticket เนี่ยครับมันเป็น non tradable นะครับก็คือไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ทุกกรณีนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับจุดแต่ละจุดที่มี ticket drop นะครับก็ตอนนี้มีเท่านี้ตัว raid เนี่ยไม่ได้มี drop นะครับ raid จะ drop เป็นแค่ portal เป็นหลัก แล้วก็ตัวของ portal เนี่ยก็จะมี ticket drop เหมือนกัน ก็เลือกฟาร์มครับว่าจะฟาร์มไหนเพื่อเราเก็บดาว challenge เนี่ยเราได้ตัว ticket ด้วย มันค่อนข้างฟาร์มง่ายเลยครับ ผมแนะนำว่าก็มาไม่ไปฟาร์มไปครับว่าตัวตู้เนี่ยค่อนข้างหาง่ายเลยตัว secret มันมีการันตีให้ด้วย ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่เนี่ยผมมี เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ผมมี VIP ด้วยเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูแล้วกัน ผมหาน้ำยาก่อน ไหนน้ำยา อืมนี่ทำไมมันแยกสองอันเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรหรอกไปกินเข้าไปเลย โอเคกินละ มาครับเรามาสุ่มกันเลยนี่ครับถ้ามี วี ไอ พี เนี่ยจากหนึ่งร้อยตั๋วแล้วจะใช้แค่แปดสิบตั๋วนะ ก็แล้วแต่ครับว่าจะอยากใช้ วี ไอ พี หรือเปล่าครับ มันราคาไม่ค่อยแพงมากเท่าไหร่ร้าน EEEE Store ก็มีขายเหมือนกันนี่ครับผมจะปิดทุกอันเลยผมยัง ผมได้เก็บตัวธรรมดาไว้ด้วยเพราะว่ามันจะได้ปลดล็อกในหน้าต่างของ ของสะสมผมนะครับ นี่โอ้ได้ Legend แล้ว ผมจะได้เอาไปทดสอบแล้วว่า Legend ตัวนี้ดีไหมเหมาะกับผู้เล่นใหม่ไหมนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบดู ไหนตัว Legend อันนี้ขายทิ้งกัน ผมไม่ต้องปิดขายแล้วตอนนี้ผมได้ตัวละครนี้แล้ว ก็หาง่ายนะครับตัว ticket เอามาสุ่มได้ มัน มีตัว mythic แค่ตัวเดียวนะครับในตู้นี้อันนี้ตัว Legend ผมยังไม่ test เลยว่ามันเก่งไหมเดี๋ยวเอาไปทดสอบดูครับว่าเหมาะกับผู้เล่นใหม่ไหมเป็นตัวกราวนะ แต่ตัวกราวมันไม่ค่อยครอบคลุมไงตัวไฮบริดจะครอบคลุมมากกว่าในการลงทุกๆโหมด ก็ขายไป มาได้เวลาสุ่มตู้ของเรา ปึ๊บ โอ้ Legend อีกแล้วจะได้ Legend shiny ไหมผมยังไม่ได้ Legend shiny เลย ไหนโอ้ Legend มาแล้วสองตัวครับไม่มีตัวไหน shiny เลยผมมี shiny hunter เนี่ยไปผมปิดขายทุกอันเลย สุ่มเลยครับ ฟ้าล้วนนะครับ ค่อนข้างโชคร้ายเลย โอ้กดต่อ เป็น Legend นะครับมาดูกันว่าจะเป็น shiny หรือเปล่า ไม่ครับไม่ shiny ไปกดต่อโอ้ย Legend มาอีกแล้วมารัวเลย ผมได้ shiny ไหมรอบนี้ shiny แล้วมีแล้ว โอเคไม่ shiny โอเคครับอีก สิบเอ็ด roll ครับการันตีคือมันจะเกมนี้เนี่ยพอครบสองร้อยนะครับมันจะยังไม่ได้ให้ตัวละครเลยนะมันจะให้ไปแบบว่า roll ที่สองร้อยหนึ่งก็คือถัดมาโอเคผมได้ shiny แล้ว ไหนเราดูชุดสิ อ่า โอ้ค่อนข้างเท่เลย ดาบสวยด้วย มาครับ กดรอบนี้คือการันตีครับ mythic แต่ผมอยากรู้ว่าผมจะได้ตัว shiny ไหมผมมี shiny hunter นะ มาครับ mythic แน่ๆแล้ว shiny เหอะไม่อยาก shiny shiny ขอ shiny หน่อย โอเคครับได้ mythic shiny ด้วยโอ้โหไฮบริดด้วยตัวละครนี้เป็นตัวของแอสตานะครับ ก็เราจะไหนชุดชุดอยู่ไหน นี่ นี่ครับแอสตา mythic shiny ก็จะชุดประมาณนี้นะครับ นี่ ตอน evo เนี่ยน่าจะชุดสวยนะผมรู้จักเอฟเฟกต์ evo แล้วน่าจะสวยเลย อัพก็ต่อเผื่อได้ secret เลย โอเคครับไม่ได้ ก็ตั๋วนะครับฟาร์มหาได้จากจุดที่ผมบอกเลยก็มาฟาร์มแล้วก็มาเปิดตู้ครับเปิดไปเรื่อยๆครับมันมีการันตีให้หมดตัว secret เนี่ยจะใช้การันตีอยู่ที่ สองพัน roll นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันเลยนะครับว่าลง Infinite เนี่ยมันได้ตั๋วเท่าไหร่นะครับใน ห้าสิบ นาทีหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวลองหาแบบลงดูน่าจะลงแบบนำอีกเลยครับตอนนี้มี สี่สิบแปด นะเราไปดูกันครับว่าหลังจากผมลงเสร็จเนี่ยผมจะมีตั๋วเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ตอนนี้อยู่ที่ wave ห้าสิบเอ็ด นะครับผมจะปล่อยให้บ้านแตกไปเลยแล้วก็มาดูครับว่าตอนจบเนี่ยผมจะได้ตั๋วมาทั้งหมดเท่าไหร่ครับในเวลาลง ห้าสิบ wave ด่านนาเมกนะอันนี้ผมก็ทดสอบแค่ในด่านนาเมกครับเผื่อ ใครจะมาลงตามได้มันค่อนข้างง่ายแล้วก็ไม่มีตัวแอร์ด้วย เผื่อใครจะมาเก็บฮิวก็ผมเคยทำคลิปไปแล้วอยู่มุมตัวไอขอบนนะครับ นี่ ก็จะรอบ้านแตกไปก่อน ผมเร่งเวลาให้แล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะชนบ้านแตกแล้ว ห้าสิบสาม wave นะครับ ตีเป็น ห้าสิบ wave แล้วกัน ก็ครบแล้วครับ ผมลงไปทั้งหมด ห้าสิบ นาทีกับอีก ยี่สิบหก วินะ ก็ได้มา เจ็ดสิบสาม ตัวถือว่าค่อนข้างเยอะเลย คือแล้วแต่คนนะครับว่าอยากลงใน Infinite หรือว่าลง Story ใน Infinite เนี่ยมันจะมีพวกของอย่างอื่นอย่างเช่นอ่า Trade Crystal แล้วก็มีพวกประตูอย่างเงี้ย drop ด้วยนะครับ ก็เลือกเลยครับว่าอยากจะลงอันไหนตัวตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้มาว่างกด Infinite ตลอดก็น่าจะกดใน Story นะครับ แล้วแต่เลือกเลย แถมนะครับเดี๋ยวผมจะมาลอง test ไอตัว Jade Fire Knight นะครับหรือว่าแอตตาเนี่ยที่ผมได้มาแบบใช้นี่เนี่ย เดี๋ยวลองสุ่ม stat ดู น่าจะเหลือไปสักสิบโอเค ช่างมันเดี๋ยวสุ่ม buff กัน buff เนี่ยผมเอาแค่ได้ดีๆมาก็น่าจะเอาเลยครับ ไม่ต้องเอาเป็น มันวางได้สี่ตัวนะ ผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นตัวเนี้ยเอาเป็น Requiem นะครับ ตัวละครเนี่ยเนี่ยออกไปทางสายของ support มากกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อวางเนี่ยตัวละครนี้เนี่ยจะโจมตีแล้วติดสถานะแบบว่าเหมือนเดียวกับอีกิทเลย ก็คืออย่างนี้มันจะมีสถานะเนี่ยถ้าดูชัดนะครับมันจะมีเป็นรูปหน้าข้างบนหัวนะครับ ก็เป็นสถานะที่ทำให้เพื่อนเราเนี่ยตีศัตรูตัวที่ติดสถานะเนี่ยแรงขึ้นเหมือนกับตัวของอีกิทเลยแบบอิตาริยูจิด้วยอันนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีเพียงไม่กี่ตัวนะครับ นอกจากอีกิทเนี่ยที่ทำอย่างนี้ได้ ก็ตัวนี้ถือว่าโอเคครับเพราะเป็นตัว mythic ที่มีการันตีให้ด้วยในตู้ก็ถือว่าข้อหาค่อนข้างได้ง่ายเลย หลังจากปิด limited แล้วเนี่ยน่าจะมีขายในเซิร์ฟ trade เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับในตู้เนี่ยตู้นี้เนี่ยอยู่นานมากเลย ก็ จากเวลาเนี่ยก็น่าจะมีล้นตลาดอยู่ครับ ถ้าไม่ได้มาเปิดเองเนี่ยตอนใหญ่น่าจะเปิดกันได้หมดแล้วแหละ มันมีตัวของเพชรเอาไปแลกตั๋วได้เนี่ย มันแป๊บเดียวก็น่าจะได้ยันการันตี mythic เลยครับ ที่น่าจะยากออกช้าหน่อยก็ได้เป็นตัว secret แต่ว่ามันไม่ได้ออกยากเท่าแบบ secret ตู้ standard เลยเพราะมีการันตีให้ ก็ฟาร์มตั๋วเรื่อยๆครับ จากคลิปนี้ที่ผมแนะนำไปว่ามีแต่ละจุดเนี่ยจุดไหนเหมาะกับการฟาร์มบ้างก็เอาไปฟาร์มดูครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดี สวัสดีครับ